Turn us to thousands, and we'll grow in number.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาท่านมาทานอาหารซีฟู้ดกันนะครับ ที่นี่ซีฟู้ดคลับ ซึ่งอยู่ที่บางพระนี่นะครับ ผมจะให้ท่านดูบรรยากาศที่สวยมากเลยนะครับ เลยจะเชื้อเชิญให้ท่านเข้ามารับประทานอาหารกัน อาหารได้ยินว่าอร่อยมากนะครับ ผมให้ท่านดูบรรยากาศนะครับ ดูสิครับเข้ามาก็จะมีตู้สวยๆ มีปลาสวยๆ เห็นไหมครับ นี่ร้านเขานะครับ พอมาถึงก็จะมีเจอบรรยากาศ น่ามาท่องเที่ยวนะครับท่านดู นี่ร้านนี้ก็ขายกาแฟ
เพลงคนเก่า เพลงใหม่เสร็จจบกันแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านด้วย
นี่ครับซีฟู้ด คลับนะครับ เข้ามาถึงเราก็วัดอุณหภูมิก่อนเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวนะตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ เจอเจ้าหน้าที่เขาใจดีนะครับ ให้ผมมาถ่ายทำแล้วนี่ก็มีร้องเพลง
เคยฉันเคยลองเปิดใจไว้แต่ไม่มีใครเข้าใจฉันได้เท่าเธอคนเก่าที่ฉันคุยกับเขาจึงชัดเจน ยิ่งเป็นเธอ
เห็นไหมครับท่าน
เคยฉันเคยลองจูบเขาแล้วแต่ไม่เหมื
ไปดูวิวสวยๆยามเย็นที่นี่เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมให้ดู
อนที่ได้จูบเธอเธอยิ่งดีที่สุด
ซีฟู้ด
ยิ่ง
ซีฟู้ดครับ
กว่าใคร ไม่เคยมีใครมาแทนได้เลยเพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน
นี่ ป้ายเขียนว่าไมอามี่คาเฟ่
ยังรู้สึกเหมือน
นะครับ ฟู้ดครับ
เดิมทุกๆอย่างแววตาเธอ
เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ
คู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้จักไม่มีเธออยู่มันก่อนแล้ว
นี่ท่านดูนะครับ
เธอ ยังเป็นคนโปรดที่ฉัน
ฝั่งขวาผม
ยังลืมไม่ได้เลย
มีป้ายเบลเลอร์เลยครับท่านดู แล้วนี่ ผู้คนมารับประทานอาหารเยอะเลยทีเดียวท่านดูครับ นี่ครับ เราไปดูวิวกันดีกว่านะครับ วิวยามเย็นที่นี่นะครับ เดี๋ยวท่านจะติดใจ เพราะผมจะสรรหาวิวสวยๆมาให้ท่านได้ชมกัน นี่ท่านดูครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ แต่ผู้คนมาเยอะจริงๆเลยครับท่านดู เห็นไหมครับวิวสวยจริงๆเลย โอ้โห ชลบุรีมีวิวสวยๆอย่างนี้ด้วย สุดยอดครับสุดยอด นี่นะครับกระโจม แล้วดูผู้คนมาเต็มเลยนะครับ โอ้โห อยู่ใกล้ๆบางพระนี่นะครับ ท่านมาเที่ยวได้เลยครับ มารับประทานอาหารอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดู ผมจะพาท่านไปดู windsurf นะครับ ตอนนี้คนเล่น windsurf กันใหญ่เลยท่านดูสิครับ
เดินทางมาด้วยนะครับผม นะครับ จะ
เห็นไหมครับ
ประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะครับผมกับกิจกรรมลอยน้ำ ที่
เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกกันอีกทีหนึ่ง
ได้ว่าสมาชิกแล้ว
โอ้โห มันงามอะไรอย่างนี้
2 3 4 กิจกรรมหลักๆนะครับ กิจกรรมที่ 1 ก็คือเรือท่องเที่ยวชมชายหาดบางแสนแหลมแท่น จุดชมวิวและดูพระอาทิตย์ตกดินนะ1 ชั่วโมง 1,900 บาท 2 ชั่วโมง 9,500 บาท แล้วก็ฟรีแชมเปญ1 ขวดด้วยนะครับผม แล้วก็ ล่องเรือถ่ายรูปถ้าเป็นบริเวณโซนใกล้ๆหน้าหาด
ตอนนี้เขากำลังประกาศนะครับ
ครึ่งชั่วโมง 2,500 บาทเท่านั้นเองนะสามารถขึ้นเรือได้ 6 ท่านนะฮะ
รายการท่องเที่ยวของเขาการพายเรือ
แล้วก็กิจกรรมที่ 2 สำหรับเพศหญิงนะ ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง 4,900 บาท 2 ชั่วโมง 5,500บาท
นี่นะครับบรรยากาศ
ก็มีเครื่องดื่มก็ไว้บริการให้คุณด้วยนะ
เขาบอกว่ามีดารามาถ่าย
คน สำหรับผู้ที่ ยังไม่ได้ไปหรือว่าเล่นเป็นนะ
อะไรเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีสินค้า
ก็คิดว่า ควรที่
แบรนด์เนมมาถ่ายตลอดเลยนะครับ
เป็น แล้ว
น่าเที่ยวจริงๆเลยครับ สวยนะครับ สวย เห็นไหมครับ อุ้ยพระอาทิตย์ตกดินแล้ว แจ๋วจริงๆ เห็นไหมครับที่นี่บางพระครับบางพระ มีที่พักด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหารายละเอียดให้ท่าน นี่ท่านดูนะครับโอ้โห มีพระอาทิตย์กำลังจะอัสดงแล้วมีเรือ เห็นไหมครับแหมสวยจริงๆเลย โอ้โหโลกนี้ช่างน่าอยู่อะไรปานี้ ไหนผมจะตามเรือลำนี้ไป ที่นี่บางพระนะครับบางพระ ซีฟู้ดคลับครับ เอาละครับตอนนี้ดูพื้นน้ำกันบ้าง น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลาเลยครับ โอ้โห ไปเรือก็ได้นะครับ ไปเรือคายักชั่วโมงละ300 บาทมีเจ็ตสกีให้เช่าด้วยนะครับ แต่ดูสิครับ ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล เราเกิดมาเป็นมนุษย์โชคดีนะครับได้เป็นมนุษย์ เห็นไหมครับพระอาทิตย์กำลังลงเลยครับ สวยมากครับสวยมาก เดี๋ยวก็ลาลับขอบฟ้าแล้ว อีกวันหนึ่งผ่านไปแล้ว อันนี้เป็นอะไร ไม่ใช่หม้อแปลงนะฮะนี่ โอ้โหเราอยากจะพายเรือไป คว้าพระอาทิตย์ดวงนี้จริงๆถ้าผมพายได้ผมจะพาไปแล้วบอกให้เขาหยุดนิ่ง ให้วันเวลามันผ่านไปช้าๆช้าๆอย่าไปเร็วนัก นะครับดูภาพสวยๆอย่างนี้เป็นความประทับใจอย่างยิ่งเลยครับ นั่นเดี๋ยวผมจะพาไปดึงพระอาทิตย์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพอื่นบ้างโอ้ยพระอาทิตย์ตกแล้วแหมพวกนี้ไม่ยอมพายไป รั้งเอาไว้เลย ตกไปแล้วครับตกไปแล้ว แหมจริงๆเลยเสียดายเวลาที่ผ่านไป อุ้ยสวยจริงๆพี่น้องเพื่อนๆที่รักครับ ดูแนวมุมอื่นมั่ง ตอนแรกผมว่าจะพายเรือนะครับ ทีนี้อยากจะเก็บภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดี๋ยวไปดูมุมอื่นนะครับ เพราะพระอาทิตย์ตกไปแล้ว ตกไปแล้วโอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ ผมจะให้ท่านดูวิวสวยๆนะครับ Summer อะไรวะ ดูไม่ทัน ตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับ แต่ยังเห็นวิวอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูวิว สวยๆ โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยครับ วิวอย่างนี้หาใดปาน ไม่มีนะครับ ท่านดู ผมจะสรรหาวิวสวยๆให้ท่านได้ชมกันนะครับ ดูสิครับ นี่นะครับเขาบอกว่า เจ็ตสกีลำเนี้ย ชั่วโมงละ 2,500 นะครับ แล้วไอ้ คายักนี่นะครับ แล้วก็ไอ้ อะไรบอร์ดไม่รู้ SUP board หรือ surfboard ชั่วโมงละ300นะครับ ตอนแรกผมจะลงนะครับ ทีนี้ผมอยากเห็นวิวสวยๆ อดเก็บภาพสวยๆ ไม่ได้ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกัน เพื่อท่านจะได้มานะครับ โอ้โห นี่นะครับ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราได้เปรียบสัตว์ทั้งหลายนะครับ ฉะนั้นเราอย่าไปรังแกสัตว์ ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้มีอาหารให้เรากิน แล้วเราก็จะทิ้งสิ่งโสโครกลงไปทำไมล่ะครับ เราต้องดูแลธรรมชาติ ต้องรักธรรมชาติให้มากๆนะครับ เพราะว่าเขามี
แนวนี้น่าจะเหมาะกับลม
กุ้งหอยปูปลาให้เรากินตลอด
หนาวเย็นๆในช่วงเย็นๆอย่างนี้
เดี๋ยวเราไปดู ด้านอื่นนะครับ นี่ครับ เพื่อนเพื่อนที่รักทุกท่าน นี่ก็เรียกว่า surfboard นะครับ ถ้าผมฟังไม่ผิดนะครับ เขาบอกว่า ชั่วโมงละ300เราต้องยืนบนนี้แล้วพายนะครับ แล้วนี่ก็คือคายักชั่วโมงละ300เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเจ็ตสกีนะครับ ชั่วโมงละ 2,500 บาท ท่านจะพายไปไหนก็ได้ครับ จะพายไปสงขลาก็ได้ แต่ชั่วโมงละ 2,500 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเดินลงไปเลยแหม เดินลงไปเที่ยวกันแหม มาทั้งทีแล้ว มาดูพระอาทิตย์ นี่ครับ วิวสวยๆอย่างนี้ บางพระนะครับซีฟู้ดคลับครับ ซีฟู้ดคลับ อาหารทะเลอาหารทะเล อร่อยอร่อย มีนักท่องเที่ยวนี่ครับ ลำนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านดู วิวสวยๆอีกทีนึง นี่ เห็นไหมครับสวยนะครับ เพื่อนเพื่อนที่รักครับ ท่านดู ภาพนี้สวยนะครับ มีคนพายเรือ ช่างมีความสุขเหลือเกินนะครับทริป ซีฟู้ดคลับที่บางพระ ผมขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อจะให้ท่านได้มา รับประทานอาหารอร่อยอร่อยวิวสวยๆ ผมจะทิ้งภาพความสวยงามให้ท่านดูนะครับ ว่าโลกนี้น่าอยู่เพียงใด ครับ ก็ต้องจบทริปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ช่องผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ไร้โรคา สวัสดีครับ